อีกข่าวหนึ่งคุณผู้ฟังไฟเขียวขายเหล้าวันพระใหญ่ 6 สนามบินหลัก
อืม
หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้นักท่องเที่ยวรายได้ของนักท่องเที่ยวนั่นแหละ
ครับ
นะครับวันนี้นะทางผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าทางด้านของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติเห็นชอบครับขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ 5 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในท่าอากาศยานนานาชาติซึ่งเป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติครั้งที่
อืม
3/2567 คือที่ประชุมนะครับเขาพิจารณาประเด็นการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในวันห้ามขายณท่าอากาศยานของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนในการสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองสนามบินเชียงใหม่สนามบินเชียงรายสนามบินภูเก็ตแล้วก็สนามบินหาดใหญ่รวมไปถึงการพิจารณาเห็นชอบให้ปรับปรุงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องของการกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่3นะครับปีพุทธศักราช 2558 หรือวันอาสาฬก็คือวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาวันเข้าพรรษาแล้วก็วันออกพรรษานะครับเพื่อที่จะให้เกิดการใช้จ่ายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศส่วนทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่ขอพิจารณาแนวทางการขอยกเว้นสถานที่หรือบริเวณห้ามขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณสถานีรถไฟหรือในขบวนรถที่อยู่บนทางรถไฟเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนั้น
ครับ
นะครับก็ได้มีการให้ทางกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับทางรฟท.บอกหารือร่วมกัน
อืมอืม
นะฮะเรื่องของแนวทางแล้วก็มาตรการควบคุมป้องกันด้านสาธารณสุขและการท่องเที่ยวแล้วก็ร่างกฎหมายส่งให้นะครับกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติพิจารณาถึงความเหมาะสมแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบด้านสุขภาพของประชาชนต่อไป
อืมนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้6สนามบินเนี่ย
ครับ
เขาไฟเขียวแล้ว
เขียวใช่ไหมไฟเขียวแล้วใช่ไหมให้ขายได้นะ
ใช่ส่วนการรถไฟอยู่ในขั้นตอน ไปคุยกันก่อน
อืมอืม
ไปร่างมาตรการกันก่อนไปร่างกฎหมายกันก่อน
จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ถูก
อืมอ่ะ
ครับ